สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีไหมล่ะ
กินข้าวแลงหรือยังพ่อ
กินแล้วแล้ว
ค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วเนาะพ่อเนาะ หลังจากมื้อนี้นะคะ
เออ
หวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะพ่อการรุ่นแนวทางกับหวยต่างประเทศต่อเลยนะคะ
เออ
หวยของพ่อเฮางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อลาวพัฒนาออกกับหัวเนาะพ่อเนาะ พ่อเฮาเน้นให้นะครับชมมาให้เบิ่งเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรเซียนวาปีนะคะท่านผู้ชม เน้นให้หกแปดนะคะท่านผู้ชม เลขก็ไปออกแปดเก้านะพ่อเนาะหกกับเก้ากับหัวนะคะ
เออ
เน้นให้ ก็มาจังๆสำหรับคนได้กลับหัวก็คงจะได้มานอยู่นะพ่อ เลขธรรมดานะคะเขาแน่หลุดแน่นะพ่อแต่ว่าห้าน้อยของพ่อเฮามือนี้นะคะ
แม่น แม่น
บ่ผิดหวังนะพ่อ กะเขาอยู่นะพ่อเนาะมือนี้ก็ได้พ่อได้แก่นะคะเขา
เออเขาอยู่น้อยหนึ่ง
เขาน้อยปกติแปดสองตรงๆเนาะพ่ออ่า
แม่น
บ่เขาน้อยก็ได้เขาหลายเนาะผู้ชมกะพ่อได้แก่แน่จักหน่อยนะคะสำหรับห้าน้อยก็ได้เดินดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออเล่าเล่าหลุด
ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลรัฐบาลไทยมื้อนี้พ่อก็ได้
นั่นพ่อ
หลายอยู่เด้มื้อนี้
นั่น พ่อเฮาดวงมาอยู่เนาะค่ะรัฐบาลไทยพอ
ก็หกสาม
พอเฮาเน้น
ก็หกสามมันเด้ที่พ่อเขียนให้เบิดทุกคนบ่แม่นติ
ค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยพอเฮาเน้นหกสามแต่ว่าเน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
เออพ่อก็ เออพ่อก็บอกรัดบนรัดล่างนำมันเด้
อืม ถ้าผู้ใดได้กันไว้ก็คงจะได้มานอยู่เนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
เออพ่อก็ไปซุมอื่นอันเหมือนเห็นบ่พอหนีแปดเลยพอบ่เอาเลยแปดเลยดับทั้งบนทั้งล่างเลย
อัน <laughs> อันเลขใดดังๆหนีกระจายเนาะพ่อเลขบ่ดังเฮาน่ะมาดีขนาด
หนีเลยนั่นน่ะพอพอเลยมาวิ่งสองกับสามบัดนี้นั่นล่ะ
นั่นละแสดงว่าดวงมาอยู่พ่อ
กับเก้านั่นเด้ อืมโอ้ย
ดวงมาเต็มๆนะคะ บ่เป็นหยังนะพ่อ
พอซื้อศูนย์พอซื้อศูนย์เก้าบนพอบ่เอาล่างแม่
นั่นละดวง
มาออกศูนย์เก้าล่างมานี่แม่โอ้เสียเส้น
<laughs> แต่แต่ก็พ่อได้แก้นะพ่อดีกว่าบ่ได้เนาะ เออ
<laughs> เออได้แต่
บ่เป็นหยัง
ได้ตั้งหกสามแล้วตรงตรง
ค่ะหกสามพ่อเฮารัฐบาลไทยกับปังอหลีเนาะผู้ชมแล้วก็หลังจากลงหวย
อืม
ต่างประเทศแล้วนะคะไม่มือสองมือก็จะปล่อยหวยไทยของพ่อเฮาเลยนะพ่อเนาะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม
เออพอให้พอคำนวณดีๆก่อนลูก
ถ่ายพอเฮาจัดดีๆก่อนนะคะในคลิปนี้จะมาตามสูตรหวยวันฝากแฟนช่องได้พิจารณาก่อนนะพ่อเนาะ หลังจากที่รับโชคกันไปนอๆแล้วนะคะเมื่อวานนี้เลขน้อยปกติของพ่อเฮาแตกจังๆนะผู้ชม
เออ
โตแตกแปดสองตรงๆบ่ได้กลับนะพ่อเนาะพอได้แก่นะครับชมเขาน้อยนึงก็ดีกว่าบ่เขามื้อนี้เป็นของงวดวัน
เออ
ศุกร์เป็นลาวพัฒนาเลยนะพ่อเนาะงวดนี้ขอให้มาตรงๆเนาะค่ะบ่ให้เฉียดหน้าเฉียดหลังให้เขาตรงๆเทิงน้อยเทิงลาวพ่อมื้อนี้เอามื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันที่ลาวพัฒนาก่อนเลยนะพ่อเนาะสูตรลาวเนาะ
เออ เออ แมนแมน เออ
ให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะ
แมนลูก
ผู้ใดบ่ทันได้โชคเนาะค่ะลุ้นแนวทางกับพ่อเฮาต่อเลยนะคะในงวดนี้ก็ได้ เอา เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งลาวพัฒนาก่อนเลยค่ะพ่อ
วิ่งนั่น อ่อนหกกับเจ็ดตัวละ
ลาวพัฒนาพ่อเราจัดให้วิ่งหกกับเจ็ดค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มีหกสามหกสี่หกศูนย์
หกสาม หกสี่แล้วก็หกศูนย์ค่ะพ่อ
เออวันนี้ก็ เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
แล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ
เออบัดนี้สี่ศูนย์สี่สามสี่เก้า
ค่ะ สี่ศูนย์ สี่สามแล้วก็ สี่เก้าค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะ
โอเคครบเซตเก้าชุดเก้าหางนะพ่อลาวพัฒนาเนาะชุดเต็มเลยนะคะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเน้น ให้เพื่อนช่องเดี๋ยว ทวนทวนตัวเลขไปพร้อมๆกันก่อนนะพ่อเนาะเพื่อความมั่นใจนะคะ
เออ
สำหรับลาวพัฒนานะคะเซียนวาปีปทุมนะคะงวดนี้จัดให้ ชุดเต็มเก้าชุดเก้าหางนะคะมีหกสาม หกสี่ หกศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์สี่สามแล้วก็สี่เก้าถูกต้องบ่พ่อ
เออถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ งวดนี้ได้จัดเลขสามตัวบ่พ่อหรือว่าบ่ได้จัด เล่า
บ่บ่บ่เอาเลยลูก
ค่ะให้สามให้สองตัวเขาจังๆกับพ่อ
เออเอาตั้งสองตัวนี่ก่อนลูกมันอืม
ค่ะ ให้เขาเน้นๆนะพ่อเนาะ อ่า
เออ
ค่ะเอาที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อนี่วันนี้
เน้นหกสามหกสี่ล่ะ
เน้นไปที่หกสาม หกสี่ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ เจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดศูนย์
แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะสี่หางนั่นล่ะล่ะ
สี่ชุดสี่หางเน้นๆนะคะท่านผู้ชมนี่คือชุดเต็มของ ลาวพัฒนาพอเฮาน้องผู้ชมอ้าว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสูตรห้าน้อยนะพ่อเนาะพอเฮาแยกลาวเป็นลาวน้อยเป็นน้อยนะท่านผู้ชม ห้าน้อยงวดวันศุกร์ที่สองเนาะค่ะอ้าวน้อยเลขวิ่งเลขแล่นตัวใดเนี่ยค่ะพ่อน้อย
เออ น้อยเลขวิ่งเลขแล่นมันคือ แปดกับสอง
เลขวิ่งเลขแล่นมีแปดกับสองค่ะพ่อ
เดี๋ยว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 ลูกพอโอ้บ่แมนบ่แมนวิ่งหนึ่งกับสองลูกมันสิผิดตัวนี้
ค่ะ อ๋อ สรุปแล้ววิ่งหนึ่งก็สองเนาะพ่อเนาะ
เออวิ่งหนึ่งกับสองลูกวิ่งหนึ่งกับสอง
สองกับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่กับพ่อ
เออ ตอนนี้จับคู่สิมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็สองสี่สามห้า
มีสองสี่ สามห้าค่ะพ่อ
เออ ห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
แปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งพ่อ
เออนั่นละสี่หางละลูก
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสิบชุดสิบหางนะพ่อนะ ไอ้งวดนี้มีหลักร้อยป่ะพ่อหลักร้อย
เออ
มีบ่
หลักร้อยงวดนี้มีสี่กับห้าลูก
หลักร้อยเดี๋ยวนะเน้นไปที่ร้อย มีสี่กับห้านะพ่อเนาะ
เออมีสี่กับห้า
ค่ะพิจารณาเนาะค่ะเพื่อผู้ใดมัก เล่นเลขสามตัวเนาะพ่อเนาะจัดใส่ได้เลยนะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับชม
เออ
งวดนี้สูตรฮานอยนะคะพอเฮาจัดชุดเต็มให้คือเก่าว่าท่านผู้ชมสิบชุดสิบหางนะคะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสี่ สามห้า ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะหลักร้อยพอเฮาฟันให้สี่กับหานะคะผู้ใดมักเลขสามตัวก็จัดใส่ได้เลยนะคะทีนี้เน้นให้เป็นช่องเราหน่อยค่ะพ่อในวันนี้ เน้นตัวใดเนี่ย
วิ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม
เน้นไปที่หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสามค่ะพ่อ
เออแล้วก็สามห้า
ค่ะแล้วก็สามห้าค่ะ
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะพ่อ
เออแล้วก็แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนะคะ
เออนั่นละ
โอเค เน้นห้าชุดห้าหางคือเก่านะพ่อเนาะ
เออหาสุดหางคือเก่าละ
ค่ะ พอเฮากะจะจัดให้ฟันให้น้อยน้อยเน้นเน้น แบบนี้ทุกรอบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆนะคะสำหรับเลขเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะชม นี่คือชุดเต็มลาวพัฒนาแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ พอเฮาจัดแล้วก็คัดให้เน้นๆแล้วนะคะเลขคัดคือ หกสามหกสี่เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะนี่คือสูตรลาวพัฒนานะคุณผู้ชมแล้วก็ ฟังนี่เป็นสูตรห้าน้อยนะคะ ห้าน้อยชุดเต็มนะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันกะขอให้แตกรั่วเขารั่วยกช่องเนาะพ่อเนาะ วันนี้ก็ได้มั่นใจเกินร้อยคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออเออลูก ให้ เอฟ ซี โชคให้ เอฟ ซี หมานลูก
อาสาธุสาธุค่ะ
เออ มืออื่นนี่
หลังจากค่ะหลังจากที่แตกรั่ว ไทยเนาะพ่อแล้วก็เมื่อวานนี้น้อยก็พ่อได้แก่เนาะค่ะมื้อนี้ให้เขาหลายๆรอบเนาะพ่อเนาะ
เออพอได้แก่อยู่ลูกเออ
ค่ะ ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยเนาะค่ะให้ทุกคนได้โชคได้มาได้โชคได้ชัยกับพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น เออหวัดดีลูก